หลายๆคนที่ได้ยินประโยคจากนักเรียนที่มีชุดปักเข็มอย่างเดียว ว่า เรา เรียน เตรียม คงมีความรู้สึกว่า โอ้ เด็กคนนี้เก่งจังเลย นี่อยู่วิทย์คณิตหรอ ซึ่งเด็กศิลป์และคนอัดคลิปก็คงรู้สึกว่า แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นหลักนัก เพราะที่จริงแล้ว โรงเรียนเรามีหลากหลายสายการเรียน ตั้งแต่วิทย์คณิต ศิลป์คำนวณ และศิลป์ภาษาอีกถึง 6 ภาษา ได้แก่ ฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น สเปน จีน และเกาหลี ที่จะเป็นปริศนาสนุกๆ ให้เพื่อนๆ และคนอื่นๆ มาทายเล่นกันว่า อยู่สายการเรียนไหนหรอ พร้อมคำถามถัดไปว่า จบม.ต้นจากโรงเรียนอะไร ซึ่งคำตอบของเราก็คือ แล้วคำตอบมันคืออะไรวะ
お前はもう死んで。
สวัสดีครับ พี่ชื่อ Pangpond Pangpond ภวมุกภวภูตานนท์ นี่ก็ Pangpond นั่นก็ Pangpond และใช่ นี่คือหน้าตา starter ของพี่ก็แบบนี้แหละ พี่จบม.ต้นที่โรงเรียนสาธิตสวนสุนันทา โครงการภาคภาษาอังกฤษ ฝ่ายมัธยม ปีนี้พี่เรียนอยู่ม.5 ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สายศิลป์เยอรมันครับ จุดเริ่มต้นของทุกๆอย่าง ก็เริ่มต้นตั้งแต่พี่เรียนม.3 ตอนนั้น แม่พี่มาหาพี่ แล้วบอกพี่ว่า โอ้ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะลูก ก็ ปีนี้แม่มีของขวัญปีใหม่ให้ลูก ที่ลูกอยากได้มาตั้งนานแล้วแหละ จะสอบเตรียมแม่ ให้ผมไปสอบเตรียมเหรออ๋อใช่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 
โอ้โถโถเอ้ยพ่อหนุ่มน้อยของแม่
แม่แต่แม่ไม่เข้าใจเลยอ่ะแต่ผมอยากให้แม่อธิบายเยอะกว่านี้อ่ะแม่แม่แม่
แม่เชื่อว่าลูกทำได้อยู่แล้วไปละไปละ
เมื่อสิ้นเสียงแม่พี่ พี่เริ่มระลึกความหลังที่ผ่านมาของตัวเอง โอ้ ฉันจะได้กลับมาร้องเพลงที่ EP Camp อีกไหม ฉันจะสอบตกหรือเปล่า และที่นี่มันมีสายอะไรให้เราเลือกและทีนี้ก่อนที่จะเลิกกังวล แล้วหันไปเปิดคอม แล้วค้นหาว่าที่เตรียมมีสายอะไร แล้วมีอะไรบ้าง ซึ่งที่นี่ มีหลากหลายสายจริงๆ ทั้งวิทย์คณิต คำนวณ และภาษา แต่ละเกณฑ์ก็มีเกณฑ์ที่แตกต่างกันอย่างคนละขั้ว จะไปสายไหนกันล่ะทีนี้ เป็นไร ไม่รู้อ่ะ กูอยากไปสอบสายภาษานะแต่ว่าทีเนี้ย กูไม่รู้เลยว่ากูจะไปสายไหนเนี่ยดีอะพี่จะสอบเยอะ กู ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะตกติดไหมต้องโอกาสโรงเรียนหรือเปล่า อ่ะ งั้นมึงดูรูปนี้ กูได้ไอเดียละ เนี่ยสินะเพื่อนกู ตอนที่พี่ดูเกณฑ์คะแนนอื่นๆ พี่ไปเจอของศิลปภาษาพอดี ซึ่งมีเกณฑ์คะแนน ประมาณว่า จากนั้น พี่กลับบ้านหยิบแบบฝึกหัด กดปากกา พร้อมรู้สึกมั่นใจและดีอกดีใจว่า แม่ ไม่มีวิทย์คณิตมาเป็นปีศาจให้กับเรา เราจะทำได้อย่างแน่นอน ซึ่ง จากนั้นหรอ ตอนนั้น พี่ทำคะแนนได้น้อยมากๆ นี่คิดว่าตัวเองมั่นใจแล้วนะว่าเก่ง แต่ก็ยังเจอว่าตัวเองได้คะแนนน้อยกว่าที่ตั้งเอาไว้เลย ก็เลยแบบเลิกไปประมาณช่วงหนึ่ง แบบไม่ได้กลับมาทำอีกเลย จนกระทั่ง เพื่อนพี่สมมุติว่าชื่อ A ละกัน เขาบอกกับพี่ว่าให้พี่ลองไปสอบดู ได้ไม่ได้ก็ว่ากันไป ซึ่งพี่ก็ตกลงตามที่เขาว่ากัน ติดที่ว่า เอาไงล่ะทีนี้ จะเลือกภาษาอะไรล่ะ เพราะว่าเราเองก็คงสอบได้แค่ศิลปภาษา จนกระทั่งเพื่อนพี่เขาก็เปิดเว็บของโรงเรียนให้พี่ดู มันก็จะประมาณว่า หลังจากนั้นพี่ไม่รอช้าอีกแล้ว พี่กลับมาเริ่มตั้งใจอ่านหนังสืออีกครั้งหนึ่ง พี่เรียนเพิ่มกับครู เริ่มทำความเข้าใจกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง อีกทั้งให้พลังงานบวกๆให้กับตัวเอง ไปสอบที่ Impact จนกระทั่ง สอบติดจนได้ ซึ่งถ้าสอบไม่ติดก็คงไม่มานั่งทำวิดีโอนี้ให้กับน้องๆทุกคนดูนั่นแหละครับ จากนั้นน่ะ มันเป็นยังไงต่อ ตั้งแต่สอบเตรียมติด แล้วมีอะไรเพิ่มอีกไหม มีอะไรที่แตกต่างออกไป จากเดิมหรือเปล่า ที่จริงเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ที่นี่มาได้2ปีแล้วนะ ก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำอยู่นะ มีเพื่อนเยอะ แล้วก็ลองทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่ตัวเองไม่เคยทำมาก็จริง แต่บางครั้งก็ยังตอบตัวเองยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพออยู่ที่นี่แล้วเนี่ย เราเองก็ต้องหาความชอบกับตัวเอง หาว่าตัวเองมีจุดเด่นอะไรบ้าง เราจะได้ไปในทางที่มันถูกต้อง แล้วทีนี้พี่ลืม ใช่ พี่ลืมทำตรงนั้น จน พี่ก็อาจจะยังตอบตัวเองได้บ้างไม่ได้บ้างว่า ตัวเองชอบอะไร มันทำให้บางครั้งพี่ก็งง บางครั้งพี่ก็สับสนนะว่า ในอนาคตต่อไปจบจากที่นี่แล้วทำอะไรได้บ้าง แต่ด้วยคำถามนี้แหละ มันทำให้ ชีวิตของวัยรุ่นแล้วก็ชีวิตของนักเรียนม.ปลายหรือที่เตรียมอุดมหรือที่ไหนก็ตามเนี่ย มันมีความสนุกเป็นของตัวเองเว้ย เพราะว่า เราจะไม่มีทางรู้คำตอบนี้เลย จนกว่าเราจะค่อยๆ หาคำตอบนี้ไปพร้อมๆกัน ด้วยการลองผิดลองถูก ลองไปสำรวจชีวิตใหม่ๆ แล้วลองเปิดโอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่ง พอมาถึงจุดหนึ่ง เราก็คงจะตอบ คำถามกับตัวเองนี้ได้ว่า นี่คือสิ่งที่เราชอบ แบบ จริงๆ
สวัสดีครับ พี่ชื่อ Pangpond ภวมุขภวพุตานนท์จากที่ได้ยินเรื่องที่พี่เล่ามาทั้งหมดนี้ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่พี่ได้ทำผิดพลาดไป นั่นก็คือการที่พี่ไม่ได้ไปงาน Open House นั่นเองครับ ที่จริงแล้วการไปงาน Open House อาจจะไม่ได้จบที่เราจะได้รู้ว่าที่ที่เรากำลังเรียนอยู่นี้อยู่ที่ไหน แต่มันจะทำให้เราได้รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร และเราจะเป็นตัวเองได้อย่างมากขึ้นได้เช่นกันครับ คือที่จริงแล้วเนี่ยพี่ควรที่จะรู้ว่าพี่จะสอบเข้าเตรียมอุดมให้เร็วกว่านี้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่เองก็จะได้มีเวลาเตรียมตัวกับตัวเองได้มากขึ้น และหลังจากนี้เนี่ยพี่เองก็จะได้แบบทำในสิ่งที่พี่อยากทำต่อด้วยเช่นกัน ในตัวของงานเนี่ยก็จะมีการจัดซุ้มกิจกรรมจากทางชมรมและ ทางสายการเรียนต่างๆด้วยนะครับ เมื่อเราได้เข้าใจเมื่อเราได้เห็นเราจะได้เป็นตัวเองอย่างที่ดีขึ้นเช่นกันครับ ก็ก่อนจากกันไปอยากให้ทุกคนอย่าลืมลงทะเบียนกันที่ทางเว็บไซต์ของทางกช.นั่นก็คือ openhouse.triamudom หรือถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวพี่จะแนบ link ลงไปในใต้คลิปนั่นเองครับ ก็อย่างสุดท้ายเนี่ย พี่จะพูดอย่างนี้อย่างสุดท้ายแล้วนะ นั่นก็คือ ถ้าเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ถ้าเชื่อว่าตัวตนของน้องเองนั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ น้องๆก็จะประสบความสำเร็จได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วครับ สวัสดีครับ